หางครับ
เซียนกล ลองเบิ่งโชว์
มันเป็น แบบ ที่หาซื้อไม่ได้ตาม ทั่วไปนะครับ มันต้องมาลองสัมผัส
อย่างทัน
คือเดียงไว้เห็นเนาะไกลก็ได้โอ้ตะคานเอาไปเฮ็ดหยังเนาะ
ทั้งยอด
โอ้
เชื่อมันนะครับนี่
เกลือ ซิมเบิ่งกันน่ะมันเป็นไงเขา เซียน จิมบอยครับจิมบอยโคราชครับ วันนี้มาภูเรือกันครับ เรื่องบรรยากาศครับ โอ้ อินตามาครับนี่ อากาศกำลังเย็นสบายครับ ตอนนี้
น้ำผมนี่
เจ้าเสียบเขารวดบาน เจ้าจิ เอาเง่าซ้ำเลย นี่เลย
เส้นเชฟนี่นี่
เสียบไปไหน โอ้ยเราพี่ไปแล้ว มันเสียบปะเขาเลยเนาะ มันไม่ยังเสียอยู่นะมันซิ่ง
ครับผมบรรยากาศภูเรือตอนเช้านะครับ ตอนนี้ ประมาณ 7 องศาครับตอนนี้หนาวหลาย พระอาทิตย์กำลังขึ้นหรือขึ้นไปแล้วบ่รู้ตื่นบ่ทัน เป็นไงครับเช่นโจครับภูเรือเป็นไงครับ
อันนี้จานเพื่อจานปนกัน เรื่องอะไรนี้เรื่องนั้น
เช่นกลเป็นไงครับนี่
ได้อีกแล้วครับ
เสียไป100
ถามเรื่องบรรยากาศโอ้ย
โอ้ยดีดีผู้ดาวเบิ่งเลยโอ้สุดยอดเลย
เนี่ย
เดี๋ยวแม่เขา บนเชื่อมต่อของผู้ใดไว้เข้าผู้ใดไว้
วิวดีงามครับ
เนี่ยอาจารย์ผู้ใดมาน่ะคือน่ะ อาจารย์แม่
บ่ให้มาเราไม่รู้กา
โอ้ยรถนี่เนาะได้ง่ายไหม
หมอน
ครับ ย่างไก่ครับ น้ำตกครับพี่น้อง <laughs> ไก่ป่าครับ มื้อนี้มาล่าไก่ ยินเสียงนกเสียงเขียดบ่ครับ เป็นน้ำซับครับ น้ำซับไหล ไก่มันล้าง น้ำใสสะอาดดีครับ นี่เซียนแสนนะครับ
ครับ ไก่ป่าเนี่ย โอ้ นี่เลยเจ้ะ
มืดจักหน่อยครับพี่น้อง
ว้าว พี่น้อง
ป๊าด เอาบาดนี้ นี่เป็นน้ำซับไหลลงไปจากเขาเนาะพี่น้อง บั้งสิมาหลามไก่เด้อ นี่พี่น้อง ครับ นี่ หลาม
บอกนี่ ตัวหนึ่งนี่บ่ได้ครึ่งเด้อนี่
ป๊าด คักคักครับ เดี๋ยวรอเบิ่งครับ
ฮะ บ่เบิ่งหนึ่งมาให้มันเอามาซ้ำ
รอเบิ่งหลามแล้วมันสิเป็นจั่งใด เอ้า
เทียบกับคนนี่ เทียบกับคน
เซียนกล ลองเบิ่ง โชว์
นี่ยังหน่อยเนี่ย
โชว์นี่ครับ
การหลามคือหยัง การหลามคือแทนที่เฮาสิใส่หม้อ มาใส่บอกไม้ไผ่ เผาคือยังข้าวหลามนี่แหละ ก็เลยหลาม
โอ้ ครับผม นี่สิเป็นพ่อครัวหลามเองแม่นบ่ครับมื้อนี้ หรือสิเป็นคนตำเคียง
ต้อง วาสนากูมีส่ำนั้นนะ
กะเพราอยู่นี่ นี่
นี่ครับ เด็ดมาแต่บ้านแล้ว
นี่
เด็ดมาแต่บ้านแล้ว
อยู่ข้างนั้นเว้ย
เอาครับ นี่คั่วไก่เลยครับ บาด ไก่ย่างครับตัวนี้ เซียนแสนครับ เป็นกุ๊กด้านการย่างครับ ย่างสามขุมก็เก่งคือกันหมอนี่ <laughs> ไฟผู้ใดมันแกล้งนะ โอ้
บ่ธรรมชาติบ่
ไม่ดีอยู่เว้ย แกล้งกันดี ดีกว่าไม่แกล้ง
นี่ ทีมงานโปรดักชั่น
โอ้ ดีครับ เท่โคตรเท่อะ
<laughs>
เซียนเจมส์บอยเป็นไงครับ
โง่ มันเป็นแบบที่หาซื้อไม่ได้ตามทั่วไปนะครับ มันต้องมาลองสัมผัสกับธรรมชาติครับ
จังไดนี่ เฮ็ดหยังนี่
ย่างครับ
ป๊าด โคตรหีบตัวนี้
แม่น
หีบมันยังไงแท้ เอ้ย
หีบไง
เกลือไม่ใช่น้ำเกลือ
โอ้ กระจนรกไปฮะ เทียบก่อน
มันหล่นกดไว้รอ เหลือใช้น้อยเนาะ นี่แหละก็ลองมักก่อนครับ
มักบ่
ห่อสูตรบ้านๆเกลือผงชูรสก็พอครับ
เกลือหมักเกลือกับผงชูรสก็พอครับ
งานครับ
บ่ต้องส่งบ่ต้องซอส
บ่ครับ เอาแบบบ้านๆ
ไก่ย่างเกลือครับพี่น้อง เกลือเม็ดน้อยกับเกลือเม็ดยาวครับ <laughs>
โอ้กินเสือเช้าเลย
เกลือเม็ดน้อยกับเกลือเม็ดยาว
ว่าหมูกระทะบ่ได้กินครับ
<laughs> หมูกระทะซื้อมาเป็นหมัน
รับประกันความแซ่บ
เออ
เฮ้ยพรุ่งนี้ได้อยู่ต้ม
ได้ ไม่เสียหรอกเราแช่น้ำแข็งไว้ตลอด <laughs> หีบใหญ่กว่าคนอีกครับ
เพราะที่ย่างแบบไฟลุกครับ ไม่ได้ย่างทาน
อืม
มีหวดปะเนี่ย
หีบสูงกว่าคนอีกพี่น้อง
ธรรมดา
โอ้โอ้โอ้ตาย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 กู
หักเมื่อคืนท่านเดียว
<laughs> หาลวดเอาน้ำเตียงด้วยครับพี่น้อง หนาวครับบรรยากาศตอนนี้
อธิบายกรรมหนึ่งผมนะ
ยืมเก็บเลยยืมเก็บ
กรรม ครับกรรมครับ
<laughs>
เขาต้องเอาลวดมัดนะครับ
อ่า
คันเขาเอาตอกมันยังมันไฟ มันลุกมันขาด
อืม
เรียบร้อย
อัน คันตัดให้มัน อันหนึงว่างใส่ผีแสน
ไม่ดีครับ
งาใหม่ขึ้นสิ
<laughs> อย่างไฟลุกดิ
ย่านก้นของสำหรับ
หาเนาะขันเป็นลายลายโน่ ลาย
ครับ รอเบิ่งตอนสุกเนาะนี่ตอน
อีขี้ขี้ขินนะ
เอาใส่ใหม่ๆครับย่างไก่
มัน ผ่านมาเลยอีฟัง
สูตรใดนี่
ฮะ สู่ขอนแก่นครับสู่ขอนแก่น
กับมึงขินจะเอาไปดังไฟมึงกินมันอยู่หลาย
สุดเดี๋ยวนี้เข้าสุดกวางมัน
<laughs> ก็ย่างสูตรใดสูตรขอนแก่นว่าซั่นว่า
มันไม่ได้กินเมื่อเช้าเออคือไก่แฮะเรียกว่ามันนี้ก็
<laughs>
โอ้ฮอนอยู่ สูตรนี้
ไก่ปลาติ ย่าง
ปลาไก่ปลา
ไก่ปลา
ย่างไก่ป่าเนาะหนังเรื่องอันนั้นนะอังกอร์นะครับพี่น้อง <laughs>
นี่ถ้าโอบมันแล้วเนาะ มันหลุน
นี่ย่างครับตัวนี้ นี่เฮ็ดหยังครับ
หลายอย่าง
ไอ้
ตกก็มีหนีอยู่นี่เลย
มักไก่หลามครับ
ยามหนาวอ่ะ
โอ้หลามครับตัวนี้
ยามหนาวมันไปห้างโคได้ดักไปที่ได้เลยฝนตกดิน
หลามไก่
ครับ ตัวนึงย่างตัวนึงหลาม
สับก่อนเด้อครับพี่น้อง
ว่างอาทิตย์ว่างหันผมหนาว เราสิหนาวเที่ยก็สิ
หนูบ่ครับพ่อ
เออ
โอ้
ยังหนูสุดๆกิน
กระปุกรถดีเฮา
กินหนู
นี่อิหยังนี่มันไข่ๆนี่ ลูกมันบ่โอ้
โอ้สูตรพอเลยได้ไล่นะสูตรพอเลยเดี๋ยวได้ค่อยใช้
เออแต่คนก็ใส่เกลือพี่ละ
มันได้เหรอ ยังบ่ครับเดี๋ยวอยู่รถมั้งบอล
ของแท้
ย่างเลย
ย่างเลยครับ เด้ครับ
ย่างที่แซ่บก็คือย่างห้อยเกียร์
สินค้านี่ของใหม่
บ้า
ซื้อมานี่ ยังไม่ได้ตรวจสอบสินค้าอยู่นี่ดอกเอซับเฟอร์
สั่งลาซาด้าเลย
โอ้นี่ครับ หนูกับไก่ โอ้ไก่ย่าง คือเลี้ยงไว้เถอะเนาะไก่ก็ได้
ซื้อมามันหวานเก๊กของมึงนั่นแหละมันทดสอบ
โอ้ยมา ให้ได้กินเสียบเด้
มันจะแซ่บครับว่าไก่ย่างครับกับหนู อัน
ปักต่อ
ครับ นี่ตำเครื่องครับคนนี้ แรก
แค่ตำเครื่อง
ตำเครื่องเออ เชียนกลคนพิเรนครับพอครัวกำลังดีใช้เครื่องหลามไก่ครับ อันใดเฮ็ดหยังนี่ไอ้
ซอยตะไคร้
ซอยตะไคร้ครับพี่น้อง
คันผู้บ่เก่งลีซอยบ่ได้เห็น
โอ้ มืออาชีพตัวนี้ <laughs> ใส่หลายปานใดครับตะไคร้ต่อไก่หนึ่งตัวนี่
สองสามหัวคนละ
โอ้ ใส่แบบกะๆนะ
โอ้ยซอยเก่งคัก
คนมักซอยเนาะ
<laughs> โอ้ยเอาเบิดเลยบ่เดี๋ยวนี้ เอ๊ะไอ้บ่เอาแต่หัวติ
เออ เสียดายของ
โอ้เสียดายของพะนะซื้อมาแพงพะนะครับ
ก็สว่างอยู่
สว่างอยู่ <laughs> มันบ่เห็นคนไง ป๊าด ใส่หลายคือกันเนาะตะไคร้นี่ อิหยังบัดนี้
หัวหอมครับ
หัวหอม
อันนี้เฮ็ดยังครับดิ
กำลังสิเฮ็ดเครื่องทำเครื่อง
เครื่องหลามบ่ครับ อันนี้สูตรได้ครับนี่
สูตรเฮาไว้นี่ล่ะสูตร มีหยังก็ใส่
สูตรบ้านสะอาดนะครับ
พริกแห้งอยู่ไส
แต่เครื่องมันจะแซ่บครับ
พริกบ่ครับตำบ่ครับ
ตำครับ จริงๆเมื่อตำต้องตั้งหากดิ
เอา ค่ะ ไปไฟดีไว้
ข่าครับ บาดนี้
ใบนั้นบ่ได้บ่น้อง
ใบอิหยังครับใบนั้น
ใบอิหยัง ที่ผักพื้นถิ่นทั้งนั้นเลยเขาเจ้า
บ่
ได้ครับ
สมุนไพรบ่
ใบอิหยัง
ได้ครับ
ใบที่
ตำเครื่องรวมกันบาดนี้ เครื่องประมาณเครื่องครกครับ ประมาณ 1 ใน 3
อันนี้กะว่าสิลามจากบังครับนี่
บังเดียวล้วนๆเลย
โอ้เป็นไผใหญ่มันดิครับ
1 ใน 3ของไก่ครับนี่ เครื่อง นี่
ครอบครัวอันดับหนึ่งมาเนาะ
เซียนกลคนพิเรนครับ กระเทียมครับบัดนี้พี่น้องกระเทียมพี่หยังคือใส่ที่หลังนี่ครับ
ลืม
โอ้ ว่าอยู่ว่ามีเหตุผลเดียว
เพราะว่าเขาสิบ่บอกอยู่โอ้ย
เฮ้ยว่ามันมีเคล็ดลับอีหยัง
ถามชีวิตจอกละ
<laughs>
บ่ลืม
เครื่องกับไก่นี่ประมาณ1 ใน 3ของไก่เนาะครับเครื่อง
ใส่หลายแซ่บหลายครับ
ใส่หลายแซ่บหลายเพิ่นว่า
ดับข้าว
ดับคาวครับเป็นสมุนไพรครับสมุนไพรบ้านเราต่อต้านโควิดครับ อันนี้พวกผมไอ้เทสไอ้หยังก่อนนะ <laughs> ไอ้เทสโควิดมาแล้วนะครับผ่านเบิดทุกคนครับ อันนี้ ตำเอาแหลกปานใดนี่อ้าย
เอาเท่าที่มีแห้งแหละ พอตำหลายก็เมื่อยเนาะ
โอเคครับ
ใส่พริก
ใส่หลายแซ่บหลายเพิ่นว่าดับคาวครับ
ใบ
ต้น
ตะคาน
อิหยังตัวเนี่ย
ตะคาน
ตะคานบ่ครับ
ครับ
โอ้ตะคานเอาไปเฮ็ดหยังเนาะ
โอ้เฮ็ดเครื่องปรุง
เบิ่งผู้ขึ้นด้วยครับพุ่นเทิงๆพุ่นน่ะ
เครื่องปรุง เว้ย
เทิงยอดไม้พุ่นน่ะเครือมันนะครับนี่
โอ้ เครือไปตัดต้องตัดเอายอดมันบ่ครับ โอ้ ต้องขึ้นไปตัดเอายอดมันเทิงพุ่นครับ ตะคานว่าซั่นว่า
มันตระกูลพริกไทยเนาะ
ฮะ
กินลำกินใบ
โอ้ ตระกูลพริกไทยบ่ครับ กินลำกินใบมันบ่ครับ
ครับ
โอ้ ตะคานว่าซั่นว่า เดี๋ยวมื้อเช้าผมพาไปเบิ่งใบมันครับพี่น้อง <laughs> ใบมันกินได้บ่อ้าย
แบบใส่ลำ ใส่ลำ บางลำ
อ๋อ
นั่นนะ
ตะคาน
ใส่ยัง
เออ ใบคือยัง
เอาแหม เอาไปปลูกบ้านเฮาแหมแสน หรือมันบ่เกิด นี่ต้นบักมี่เด้นี่
เออ เป็นไม้เลื่อยเนาะ
เออ มื้อเช้าขอเพิ่นไปปลูก <laughs> ทางขอนแก่นบ่มีครับ บัดใดใส่เครื่องแล้วบ่อ้าย โอ้ ตำเมื่อกี้ก็เอาเครื่องมาใส่เนาะครับ ได้ใส่ผักอันนั้นเพิ่นบ่ว่าหั่น
ใส่แล้ว
ใส่ ตำใส่บ่
ทุบ
อ๋อ
ตะคานน่ะ
ทุบใส่
นี่ๆ ใส่แล้วนี่ๆ
ตะคาน
เดี๋ยวตั้งให้เพิ่นเบิ่งหนะครับ ตะคาน ตะคาน เอาเฮ็ดใส่จังได๋
ทุบนี่นะ ทุบ
อ๋อ
นี่ เนี่ย อันนี้มันก็เป็นแนวที่บ่เคยรู้จักดอก
ผมก็หัวแต่
เป็นพืช รู้จักอยู่นี่ พืชถิ่น มันอาจสิเผ็ดฮ้อนคล้ายๆ พริกไทยเพิ่นว่า
โอ้ นี่ครับ บั้ง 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 บั้งมาหลาม โอ้ เพิ่นเฮ็ดดีอะ เพิ่นน่าสิเฮ็ดประจำแล้วเนาะ
น้ำ
ให้มันคลุกคลิกนะ มันสิเข้าเครื่อง
อ๋อ มันตรงๆ ใส่เนี่ย
เดี๋ยว
ใส่น้ำล้างครกครับพี่น้อง แต่ว่ามันบ่ดี น้ำล้างนั่นล้างนี่มันก็ดีจังซี่ล่ะ น้ำล้างครกยังดีเนาะ
เอากินเลยเดี๋ยว
ว้าย
ซิมเบิ่งกันนะอ้าย มันเป็นไงเขาไป
เดี๋ยว
เอาเครื่องไว้ดิ
คนจักหน่อยกัน
โอ้ยเนาะ เฮาเฮ็ดบาปผู้เฒ่าคักเนาะ
ขอคั่วมือหนึ่งนะครับ ใบกะเพราใส่พร้อมเลยบ่ครับนี่
ใส่แล้ว ใส่แล้ว เฮานำมาเอง ซอยบ่ได้แล้วเนาะ เฮานำมาเองนะ
<laughs> โอ้ ครับ เบิ่งบั้งหลามครับพี่น้อง เทียบใส่กับตัวคนส่ำกันเอาโลดครับ
บั้งใหญ่กว่ากันส่ำเฮาน่ะ
บั้งก็ใหญ่เนาะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวเนาะ เพิ่นว่า
แถวเบิ่งกัน บ่นัว
นัวต้องเพิ่มด้วยปลาแดกโจรบั้งไฟนะครับพี่น้อง หาซื้อได้แล้วนะครับ <laughs> เอาอ้ายฟ้าวเสีย
เอาเห็นแล้วก็แล้วตัว
บ่เห็นอ้ายก็ยังฟ้าวๆเฮ็ดฟ้าวๆมันสิเมื่อยเจ้าของ คนตำเครื่องก็พอส่ำนี้เด้อครับอันนี้กุ๊กมือของแท้มาแล้วบาด <laughs> ครับเอาใส่บัง
ยอก ต่อส่งยอกบัง
โอ้เต็มพอดีเลยติ เบิ่งนะ
ยอดเลยว่ะ
เบิ่งครับผมโอ้โห
ปาดบาด
เอาจะใบตองสิครับบัดนี้
อืม
ความพร้อม มีฮอดไม้งาม
เพิ่นตั้งไว้อย่างเงี้ยเพิ่นไปหาไว้แล้วเนาะไม้ค้ำก็ได้
สุดยอดดีๆเดี๋ยว
เอ้ยชีพไปเลย
ป๊าดบัดนี้ปานสิปล่อยจรวดครับ
เอามาดิ
มีขี้เมียงเนี่ย
พ่อของดีเลยนี่มีดสมัยก่อน
ที่ขี้เมียงเกิด ค่อยๆไฟอ่อนๆแม่นบ่ ความหนา
ไก่ย่างครับไก่ย่าง
กับยัง
กับหนูย่าง
หนู
ไก่ย่างกับหนูย่างครับ
โอ้ไก่คาทกแล้วอัน
โอ
ไก่สุกแล้ว
้ ปุ๊ดปุ๊ดปุ๊บปุ๊บปุ๊บเป็นตะคักแท้ครับ อ้าวผู้ใดอะ เอาครับไอ้ อธิบายฟังดูหลามนี่เพิ่นเฮ็ดจั่งใดนี่ตัดไม้ไผ่นี่ครับ
วิธีตัดไม้ไผ่
มันบ่
มัน ต้องเอาอัน
เออโอ้
หางกกขึ้น
โอ้ครับ
ครับ
เอาเป็นคือทั้งกกขึ้นครับ
บีบใส่เลยบ่ได้บ่นี่
เพราะว่าหางกกมันอ่อน
ฮะ
อ๋อ
เอาบีบใส่เลยบ่ได้บ่
อืม
โบครับฟัน
ฟันเอาแต่แกนมันเอาแต่ในมันเนี่ย
ครับฟันครึ่งครับ
อ๋อ บอลเอาไฟ
อืมครับ
ครับไม้ไผ่นี่เอากกขึ้น
มาแน่บอล
อืม
ครับ
นี่ทางกกเอาใส่ไฟเด้อครับ
ครับ
พี่น้อง
บ่ทั้งกกเอาขึ้นไปครับพุ่น
เออทางกก เอาขึ้นเทิง
แต่ว่าทั้งปลายเอาลงใต้ใกล้ไฟครับ
ทางปลายลงใต้ปลายมันสิแก่กว่าครับ อืมเพิ่นว่าเอาปลายให้มันสู้ไฟ
แล้วก็วิธีตัดอีกเทื่อนึงคันว่ามีดเฮาบ่คมอีนักไอ้
เราต้องเอาข้างโค้ครับ
อ่า
ไม่มีโค้นะครับ
อ่า
ก็ข้างครับ ตัด ออกครึ่งหนึ่ง
อืม
แล้วเราก็เจาะ
เจาะเอา
โค้นะครับ
อ๋อ ครับ
กันทางปลายเต็ก
กันใบแตกคันใบแตกมันจะเป็นยังไง
ครับ น้ำมันนี่หัวมันนี่บ่หันสุก
อ๋อ
อืม
ก็เป็นเคล็ดลับอีก ในการหลามนะครับ
เป็นไงครับใกล้ไป
ไกลแล้วครับ
โอ้ยอายห่วยๆมันจะแซ่บแท้
เริ่มแล้วครับเริ่มเดือดแล้วครับ
เริ่มเดือดแล้วครับ ครับผม
ข้อยบ่ได้กินย่างเด้ข้อยหักข้าวโพดเด้
คิดว่ามันสุกแล้วครับบัดนี้ หลามครับนี่เมื่อกี้กับบั้งเมื่อกี้
เพราะ
เอาไก่ใส่ครับ
จับเลย เอาอ้อมๆ ไป มาใส่ไหม
เทใส่หม้อครับ บัด
วันระวัง อันนี้พลิกปับเลยอด
เอากะ เอ้ย มือหนึ่งนี่เอาไว้ไว้ยังวะ มันใช้งานได้อยู่นะเว้ย เอา คือบ่ลงอ่ะ โอ้ย ขี้ไฟซะมีลง
เอาซ้อนนะ
เอาใส่นี้เด้ นั่นนะ นี่ ใส่ฮ้อนโน่น
มันจะเสียบเถอะ
อันนี้บ่ครับขวด
มันบ่ลม
จกบ่ฮอด
อ๋อ มันบ่ลม
ต้องเอาไม้แย่เนาะ
ตะเกียบบ่
อันนี้นะ ไฟมีด้วยนะ
ขีดไฟคูใส่
อุ้ย หยังหนึ่ง อย่างไร
โอ้ย มันยังตั้งหลาย
เม็ดบ่เนาะ หักถึงซะเนาะ เนี่ยได้กินกับมัน กับหิน กับดิน กับสาย <laughs> ฮะ เฮ้ย เฮ้ยนะ ซ้อนนั้น ซ้อนน่ะใส่ไปได้หรอ โหด ข้างโคตรนี้ เอา กินยากแท้ไก่ป่าตัวนี้
เอา สารเพาะล่ามไก่เนาะ กินน้ำก่อนกินต้น
หาตัวก็หายากแล้วเนาะ กินก็กินยากอยู่
มันลีดี
ใส่ไก่ป่า เอาใส่อันนั้นเนี่ย เดี๋ยวดิ ไป เบิ่ง เห็นบ่ โอ้โห โอ้ย
ปฏิอาปากเซเว
เดี๋ยว
เบิดเหรอวะ งุ้ม
เอาละ
งุ้มตอบหมอบอ้าปากเซเว
ยกขึ้นมาไว้ เอา
ให้นกให้หนูกินแน่
ปาดครับ
โอ้ น้ำแห้ง
ซิมน้ำมันอาจารย์ มันเป็นไง
น้ำแห้งเลยอะ
ครับ หลามเมื่อกี้
เนี่ยปรุงไหมมาอาจารย์
บ่
เฮ้ย หยังวะ
เป็นไง รสชาติเป็นไง
จักบ่รู้อยู่ มีให้
ชิม ใส่อยู่บ่อ้าย